จริงๆมันเป็นเรื่องที่เรามารู้ตอนโตแล้วนะคะ
ครับ
อืม
ว่า บ้านที่เราอยู่ที่อุดรเนี่ยคือเดียน่าจะ เริ่มอยู่ตอนอายุ10 ขวบอะค่ะ ก็เป็นพื้นที่ที่พ่อกับแม่เขาไปซื้อที่ดินตรงนี้มาแล้วก็มาสร้างบ้านกันเองนี่แหละค่ะในบ้านในพื้นที่ตรงเนี้ยมันจะมีบ่อที่ขุดไว้แล้วมันเป็นเหมือนเป็นบึงอะค่ะ
อืม
ที่ขุดไว้แล้วมากับตัวพื้นที่เลย
ครับ
อืม
แล้วระหว่างที่ทำบ้านอะเดียไม่รู้เรื่องเด็กมากค่ะแต่ว่าแม่เขาเล่าให้ฟังอีกทีนึงเขาก็บอกว่าคนก่อสร้างอะมาถามแม่ว่าแบบรู้หรือเปล่าว่าบ่อตรงเนี้ย มันมีเด็กที่จมน้ำตายนะ แม่ก็บอกว่าอ้าวไม่รู้เลยคือตอนเราซื้ออะคนขายก็คงไม่บอกเราเนาะว่ามันเกิดอะไร
อืม ใครจะบอกอะ
อืม
ขึ้นน่ะ
อืม
แต่เราก็ซื้อมาแล้วอะแล้วก็กั้นรั้วทุกอย่างคือไอ้บึงเนี้ยต้องอยู่ในเขตรั้วบ้านเราด้วย
อืม ครับ
แล้วก็อยู่ข้างๆบ้านมาตลอดจนทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะคะ แต่เราเชื่อว่าเรามาดีก็คงไม่มีอะไรหรอก ก็อยู่ไปเรื่อยๆค่ะจริงๆก็ค่อนข้างราบรื่นนะจนมีวันนึงมีแขกคนนึงอะค่ะที่มานอนที่บ้านเขาน่าจะเป็นคนมีเซนส์นะคะ
อืม
เขาก็บอกว่าแบบเขาอะได้ยิน เสียงเหมือนกับมีคนโดดน้ำที่บ้านหลังเนี้ยตรงบ่อเนี้ยมีเด็กตายใช่ไหมเขาก็ถามแม่ตอนเช้าแม่บอกว่าใช่รู้ได้ยังไงเขาบอกว่าทุกวันเนี้ยเขาก็ยังคงเป็นอย่างนี้อยู่นะ
เขาก็ยังไปโดดอยู่เหรอ
เหมือนกับ ใช่ก็ยังคงได้ยินเสียงอยู่ยังเห็นเหตุการณ์แบบนี้อยู่ค่ะ
อืม
เขาบอกว่า มีเขามาบอกให้เราอะสร้างศาลให้หน่อยในบ้านเป็นศาลไม้ขอระบุเป็นศาลไม้ด้วยนะ แม่ก็ทำให้ทุกอย่างเสร็จสรรพ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจน วันดีคืนดีอะแม่เขาก็ได้ยินเสียงมันแบบตอนกลางคืนอะมันโดนน้ำตู้มอย่างเงี้ย เขาก็ไม่อะไรช่างมัน ทีนี้ได้ยินหลายวันติดกันมาก เขาก็แบบอยากรู้ว่าคืออะไรก็เปิดม่านไปดูคืออยากรู้มาก
อืม
ก็ไม่เจออะไรไม่เห็นน่ะแต่ได้ยินเสียงว่ามันตุ้มนะ
อืม
แต่พอตอนเช้ามาเขารู้สึกว่า สิ่งที่เขาเห็นคือนกเป็ดน้ำ คือเขาก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วคือเป็นนกเป็ดน้ำหรือว่าเป็นอะไรเกิดขึ้นคือมัน
หมายถึงว่าตอนเช้าเป็นเห็นเป็นนกเป็ดน้ำอยู่ที่บ่อนั้นก็
อืม
ใช่
เลยคิดว่าหรืออาจจะเป็นนกเป็ดน้ำหรือเปล่า
นกเป็ดน้ำหรือเปล่า หรืออะไรก็ไม่รู้แต่
เสียงเหมือนกันไหมอ่ะเสียงนกเป็ดน้ำกับเสียงที่ได้ไม่มีปริศนาเหมือนกันไหม
ไม่รู้อ่ะอันนี้หนูก็
อ๋อ
ก็ฟังแม่เล่ามาอีกทีเนาะ
ใช่แม่ก็บอกว่าแบบ ทุกวันนี้ฉันก็ไม่รู้นะว่าคืออะไรแต่ก็พยายามบอกตัวเองว่าคงไม่มีอะไรแต่ถามว่าเดียอยู่บ้านนั้นมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
อืม อืม
อืมเจอไหม
ไม่เจอ
ไม่เคยได้ยินเสียงอะไรเลย
ไม่เคยได้ยินเสียงอะไร แต่ก็มีความกลัวบ้านตัวเองอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นบ้านพักต่างจังหวัดอะค่ะแล้วรอบบ้านเดียเป็นทุ่งนาหมดเลย
อืม
อืม
คือคุณพ่อเขาชอบอะไรที่ธรรมชาติมากเขาไม่ยอมอยู่ในเมืองตรงข้ามบ้านเดียคือเป็นทุ่งนาเขียวชอุ่มอย่างนั้นเลยอะเคยโดนขโมยขึ้นบ้านด้วยนะ
จริงเหรอเธอ
เพราะว่าเปรี่ยวเกิน
จริง เปี่ยวเกิน
อ๋อ
แล้วตอนนั้นก็ยัง
อืม
เข้าใจ
ไม่ได้มีกล้องวงจรปิดอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อยู่มาได้แบบราบรื่นแต่ถามว่ามีความน่ากลัวไหมก็ต้องบอกว่าน่ากลัว น่ากลัว
อืม
อืม
อยู่แต่เราอยู่กับมันมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็บอกตัวเองมาตลอดว่านี่คือบ้านเราแล้วเราก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยอะไรเงี้ยเดียไม่ค่อยกล้าเล่าเรื่องตอนนี้คนน่าจะรู้ละเพื่อนเดียจะต้องกลัวถ้าเขามานอนบ้านเขาจะกลัวนึกออกไหมเลยไม่กล้าเล่าให้ใครฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ่อตรงนี้แต่เดียก็เคยสงสัยว่าทำไมเราถึงไม่ถมบ่อนี้
อืม
พูดจริงๆคือมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรในรั้วบ้านเราเลยอะไรเงี้ย
คือมันเป็นบ่อใหญ่ไหมเดีย
ใหญ่มันคือ1/3ของบ้านอะ
โอ้โห
ใหญ่
คือ
และ
มาก
มันขุดมาอยู่แล้วเลยอะแต่ว่าตอนนั้นแม่เขาก็แค่คิดว่าไม่เป็นไรก็มีบ่อนี้ไว้เผื่อมันจะได้แบบมีความอุดมสมบูรณ์ก็มันก็มีปลานะมันก็มีปลามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีน้ำใช้อ่า มีบ่อน้ำใช
รอพี่ต้องเต้ไปสิ
แต่ว่าเดียก็ไม่อยากให้ใครที่มีเซนส์มาบ้านเดียนะเดียกลัวเดียแบบไม่อยากรู้อะไรแต่แค่รู้สึกว่าเราทำบุญให้เขาแล้วเรามาดีอะไรเงี้ยค่ะแต่เดียเคยคิดว่า
เออ อืมอืม
เดียอยากจะทำเพิ่มพื้นที่แบบอยากทำบ้านเพิ่มอีกตรงนึงได้ไหมแล้วก็มีคนนึงมาทักเดียว่าเชื่อเรื่องแบบสร้างที่ทับสระไหมแบบเชื่อเรื่องถมสระทับที่ไหมอะไรสักอย่างเงี้ย
ทับที่อืม
เดียก็เลยฟังแล้วแบบโอ๊ยน่ากลัวอีกแล้วอ่ะเหมือนเขาก็รู้สึกว่าแบบ
อืม เหมือนเขามาเตือนหรือเปล่าไม่ให้เราถมใช่ไหม
ใช่ เหมือนเขามาเตือนว่าแบบเราไม่ควรสร้างอะไรทับสระอะไรอย่างเงี้ย
แล้วซึ่งคนเตือนอ่ะเขาหมายถึงว่าเขารู้จักเดียแบบส่วนตัวไหมหรือว่าอยู่ดีๆเจอกันตาม
เขาเป็นแม่บ้านอยู่ในบ้านเรานี่แหละค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็เห็นตลอดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ถามว่าน้องเดียเชื่อเรื่องนี้ไหม <laughs> นี่ก็แบบหนูก็ไม่ลบหลู่
เออ พอเขามาทักอืม
อืมก็
แล้วทุกวันนี้ศาลไม้ยังอยู่ไหมคะ
<laughs> ยังอยู่ค่ะแต่ตอนนี้เดียกำลังคุยกับแม่ว่าเดียอยากย้ายศาลที่อยู่ตรงข้างหลังอะมาไว้ตรงข้างหน้าได้ไหมคือเดียอยากไหว้แต่เดียไม่กล้าเดินไปเข้าใจไหมว่ามันต้องเดินผ่านสระเหมือนกับว่าสมมตินะนี่คือรั้วบ้านแล้วคือเดินเข้าไปบ้านตรงกลางแล้วข้างหลังเป็นสระแล้วศาลอยู่ตรงเนี้ย
อืม
อ๋อ
อยู่มุมด้านหลัง
หลังสุดเลย
มันไปยากเนาะ
ใช่แล้วมันต้องเดินเข้าไปอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเดียเหมือนกับว่าเดียรู้สึกว่าเดียไม่สบายใจในการที่จะเดินเหมือนกับมันไม่สะดวกใจที่จะเดินไปอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
คือเลยถามแม่ว่า
แต่พี่เข้าใจ strategy ของการวางสารแหละ
มีพี่อาจจะคิดถูกแต่พ่อหนูเขาบอกว่าขอวางไว้ตรงนั้น
อ่า
เพราะว่า
ที่เขารู้สึกว่ามันจะไม่ได้แบบ
รบกวนสายตาเหรอ
อ๋
อะไรอย่างนั้นฝรั่งอะพี่หนอไหม
อ่าโอเคโอ
อ
คือเขาก็จะรู้สึกว่าคุณวางได้นะแต่ผมขอเป็นจุด
เค
หลบหลบหน่อย
ที่ว่า แต่เดียรู้สึกว่าฉันอยากไหว้ศาล
แล้วเป็นจุดที่น่ากลัวด้วยนะตรงนั้น
ฉันอยากจะ
แม่มีความเชื่อแบบไทยๆแต่คุณพ่อ
อะ
ใช่
คือฝรั่งเลยแต่ว่าแต่เข้ากันได้โอเคโอเค
ตอนแรกเขาจะไม่มีศาลในบ้านด้วย แต่พ่อเดียก็ไม่เคยเจอด้วยแล้วเดียถามเขานะก่อนที่จะมาที่นี่เดียถามว่าเคยเจออะไรไหมอยากรู้เรื่องนี้ไหมว่ารู้แต่มันนานมาแล้วผมไม่ได้ใส่ใจโอเคจบ
อืม
<laughs> คือเขาก็คือเหมือนกับว่า
<laughs>
ชิลอ่ะ
ชิลคือคนอยู่ได้แล้วก็แบบก็อยู่ได้อะค่ะ
คุณพ่อ
เออเออเออ
อ่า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 
แอบเข้าใจ feel เหมือนกันว่าก็เข้าใจแหละว่าเป็นบ้านตัวเองแต่ว่าด้วยอะไรบางอย่างมันก็ยังรู้สึกแบบ
อืม มวลอะไรยังไงอ่ะอืม
เออ
ความรู้สึกเนอะ
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลยกดตรงนี้นะกดตรงนี้นะกดด้วยนะครับ
ร วยเพียง
กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X